สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมกับคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดในเขตตรวจราชการที่ 9 จังหวัดจันทบุรี ชลบุรี ตราด และระยอง จัดโครงการสัมมนากรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดจันทบุรี และเครือข่ายภาคประชาชน ช่วงเช้าวันนี้ที่โรงแรมเคพีแกรนด์ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ทางสำนักงานสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมกับทางคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด ในเขตตรวจราชการที่ 9 จังหวัดจันทบุรี ชลบุรี ตราด และระยอง จัดโครงการสัมมนากรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดจันทบุรี และเครือข่ายภาคประชาชน โดยกล่าวถึงแนวทางในการแสวงหาข้อมูล เพื่อประกอบการสอดส่องของคณะกรรมการธรรมาภิบาล ซึ่งในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมสัมมนามากมาย อาทิ นายทินกร เขมวิชานุรัตน์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พันตำรวจโทพงอิน อินทรขาว ผู้บัญชาการสำนักคดีความมั่นคง กรมสอบสวนคดีพิเศษ นายทิติกร พุทธมิรินประทีป ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษ 2 สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นายวันธนพงษ์คำดี นิติกรชำนาญการพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ และนายอำนวยโชติกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ประธานการสัมมนากรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด และเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ตรวจราชการที่ 9 เป็นผู้ดำเนินการเสวนาพูดคุยถึงแนวทางในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และพฤติกรรมมิชอบในวงราชการ บทบาทภารกิจของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด โดยการสอดส่องและประเมินผลการดำเนินโครงการตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับภารกิจ รวมทั้งบทบาทหน้าที่ของเครือข่ายภาคประชาชน